สระแก้ว เมืองชายแดนตะวันออก ซึ่งนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายไม่เหมือนใครแล้ว ที่นี่ยังขึ้นชื่อในเรื่องของผลไม้พันธุ์ไทย นั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น พิเศษไม่เหมือนใครค่ะ
บนพื้นที่แหล่งปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วกว่า 13,600 ไร่นี้ บ่งบอกถึงความเป็นสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของจังหวัดสระแก้วเลยทีเดียวค่ะ ที่สามารถสร้างรายได้และเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เช่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และรัสเซีย เพราะด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของความหอม หวาน อร่อย และมีประโยชน์ทางสุขภาพนี่เองค่ะทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว ใครทานก็ต่างติดอกติดใจ และชื่นใจสบายกายไปตามๆกันเลยค่ะ โดยมีแหล่งปลูกอยู่ในเขต 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร อำเภออรัญญประเทศ อำเภอเขาฉกรรจ์ อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวังสมบูรณ์ และอำเภอคลองหาด เรียกได้ว่าปลูกกันครอบคลุมทั้งจังหวัดสระแก้วเลยทีเดียวค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งในสวนมะม่วงอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าใหญ่มากๆค่ะ ถามพี่อีทก่อนเลยนะคะว่าสวนมะม่วงที่นี่แบ่งออกเป็นกี่ไร่คะ
พื้นที่อันนี้ของวังสมบูรณ์นี่เรามี 500 ไร่ น้ำไม้สีทองกับน้ำไม้เบอร์สีนี่ประมาณ 300 ไร่ แล้วเราจะมีมะม่วงพันธุ์เขียวเสวย มีม่วงแรดมีม่วงฟ้าลั่นอีกในรวมๆนี่500 ไร่
คิดว่าเอกลักษณ์อะไรที่เป็นจุดเด่นของมะม่วงน้ำดอกไม้อะคะ
น้ำดอกไม้นะครับ พูดถึงว่าน้ำดอกไม้เนี่ยจะเป็นรูปทรงที่สวยนะครับ เนื้อเขาจะเยอะแล้วเม็ดเนี่ยเขาจะบางเทียบเลย รสชาติเขาจะโอเค
รสชาติจะอร่อย
อร่อยมากหวาน มันมีสองสายพันธุ์นะ
ค่ะ
เป็นน้ำดอกไม้สีทอง แล้วเป็นน้ำไม้เบอร์สี
แล้วแตกต่างกันยังไงอะคะพี่สองอันนี้
อันนี้น้ำม่วงน้ำไม้สีทองนะครับ ทรงจะเรียวอ้วนใหญ่นะฮะน่าจะเป็นเน้นไอ้นี่ไปเป็นสีทอง
อันนี้สีทอง
แล้วอันนี้คือเป็นน้ำดอกไม้เบอร์สี เบอร์สีนี่ก็เหมือนคล้ายคลึงกันนะครับ เพราะมะม่วงมันแค่เปลี่ยน สายพันธุ์อย่างนี้ว่าสีเบอร์สีกับสีทองเท่านั้นเอง
แต่เหมือนแบบเบอร์สี่จะผอมกว่านิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ รสชาตินี่ก็คล้ายคลึงกัน
อืม
นะฮะมันเป็นแค่สีผิวสายพันธุ์เฉยๆมัน
อ๋อ
จะเป็นเนื้อก็เหมือนกัน ความหวานก็เหมือนกันนะฮะ
อืมก็คือคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับ
ค่ะ
อายุที่จะ บริโภคจะให้หวานอร่อย
อา
อายุ ต้องได้100 วัน ถึงจะรสชาติที่จะโอเค ถ้ามะม่วงที่ส่งออก ต่างประเทศนี่เราจะใช้แค่ มะม่วงประมาณ 85-90% นะครับ นี่ครับผมจะเฉือนให้ติดเม็ดเลยนะฮะ
โอ้โฮ
แล้ว อันนี้เนื้อนะครับ
เนื้อเยอะมากค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะมาก
แล้ว
อา อืม หวานมากค่ะสีสวยเนื้อแน่น
มะม่วงของเราเนี่ยถ้าอายุอย่างเงี้ยนะเราส่งออกอ่ะหรือใครบริโภคอ่ะเขาจะติดใจ
ค่ะ
เพราะเปอร์เซ็นต์รสชาติเนื้อมันจะอร่อย
อืม สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วค่ะมีช่องทางทางการตลาดอย่างไรบ้าง
มะม่วงเราจะตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
ค่ะ
ชุมชนนะฮะแต่ทุกอำเภอ แต่การส่งออกมะม่วงต่างประเทศหรือแปร ม่วงแปรรูปที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ
อืม
คือเขาต้องผ่านกลุ่มวิสาหกิจด้วยเพราะคือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามะม่วงที่ผิวไม่สวยที่เป็นขี้เหร่อะไรนี่ เราจะมีโรงงานที่เขาจะมารับซื้อของเราไปแปรรูป รับไม่อั้น
มะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วนั้นก็หมายถึงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4ที่มีลักษณะรูปรีและยาวรูปทรงผลสวยสีเหลืองถึงเหลืองทองผิวค่อนข้างหนาทนทานต่อการขนส่งผลดิบรสชาติเปรี้ยวเมื่อสุกแล้วจะสวยงามน่ารับประทานรสชาติหอมหวานเนื้อเยอะและมีเมล็ดที่รีบบางเป็นหนึ่งในมะม่วงยอดฮิตตลอดกาลของคนไทยและชาวต่างชาติค่ะ และได้ดำเนินการจัดทำคำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่ง GI ก็คือสินค้าที่มีแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงมีคุณภาพมีชื่อเสียงแตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกันที่ผลิตในพื้นที่อื่นๆค่ะสินค้า GI จึงเปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้าที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ
สิ่งไหนที่จะบอกได้ว่านี่คือเอกลักษณ์ของมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วอะคะ
หนึ่งนะครับตัวสำคัญคือที่ดินนะครับ
อืม
พื้นที่ดินของสระแก้วเนี่ยครับ เหมาะสำหรับการปลูกไม้ผลโดยเฉพาะมะม่วงนะครับอีกอย่างก็คือการดูแลรักษาสองลักษณะของประจำพันธุ์ของเขาคือน้ำดอกไม้ตัวนี้สีทองตัวนี้นะครับหนึ่งนะครับรสชาติ
ค่ะ
หวานเย็นอยู่แล้วนะครับเนื้อแน่นนะครับเม็ดลีบ
ค่ะ
อันนี้ครับมันทำให้เราได้รักษา คุณภาพซึ่งจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็พิจารณาคัดเลือกนะครับมะม่วงดอกไม้ที่จังหวัดสมบูรณ์นะครับ
อืม ค่ะ
เป็น ไม้ผลตัวแทนจังหวัดสระแก้วเป็นพืช
อืม
GI นะครับ
สำหรับเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชแบบ GAP อะค่ะมีการส่งเสริมอย่างไรบ้างคะ
สำหรับการส่งเสริมการปลูกพืชแบบ GAP นะครับ คือเป็นการปลูกพืชของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่อเน้นให้เกษตรกรปลูกพืชตามความเหมาะสมมันมีประมาณ8ข้อเราต้องดูจาก พื้นดิน
อ๋อ
จากน้ำ การดูแลรักษาการขนส่งนะครับ
ค่ะ
จนการแพ็คกิ้ง จนการใช้สารเคมีการจดบันทึกนะครับ ซึ่งแต่ละสวนแต่ละคนที่เข้าสมัครโครงการนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่จะได้แบบง่ายๆนะครับเราต้องมีการตรวจสอบนะครับบางคน2ปี3ปีนะครับจะได้นะครับ
อา โอ
เพราะมันต้องมีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต้องตรวจสอบกันหมดนะครับสำหรับการส่งออกนะครับกระบวนการส่งออกเนี่ย
้
ตรงนี้เราต้องมีการผ่านของกลุ่มวิสาหกิจ
อืม
เป็นการรับรองจากรัฐบาลนะครับจากกรมส่งเสริมการเกษตรรับรองว่ากลุ่มนี้ได้ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ส่งไปทางญี่ปุ่นไปทางเกาหลีนะครับไปจีนเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปทั้งหมดทั้งยุโรปด้วยนะครับผมครับ
อืมก็มีส่งออกไปหลายประเทศเลย
หลายประเทศครับ
หลากหลายรายได้ดีไหมคะ
ครับ รายได้ดีครับเขาอยู่ได้ทุกส่วนเลยครับตอนนี้
โอ้โฮเยี่ยมมากๆเลย
ครับ
นอกจากการทำเกษตรแบบ GAP ของชาวสวนมะม่วงที่นี่ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐานแล้ว การขึ้นทะเบียนเพื่อเป็นสินค้า GI ก็จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนได้นะคะ และยังสามารถพัฒนาพื้นที่ผลิตสินค้า GI ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขึ้นชื่อว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วแล้ว นอกจากจะหอมหวานอร่อย ยังมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยแหละค่ะ ตะวันออกสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนที่ชาวจังหวัดสระแก้ว อยากให้คุณผู้ชมมาริมชิมรสค่ะ
ขอเชิญนะครับมาเที่ยวที่สวนมะม่วงสระแก้วนะครับซึ่งเป็นสวนที่อยู่อำเภอสมบูรณ์นะครับมีมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ หรือศึกษาดูงานได้นะครับซึ่งสวนนี้นะครับก็เป็น สถานที่เราจัดให้เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับเยี่ยมชมเสร็จแล้วก็สามารถซื้อของนะครับซื้อผลไม้ฝากกลับไปให้ได้ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ